อะไรนิดอะไรหน่อยโวยวายเสียงดังเนี่ยอันดับหนึ่งชอบวางนั่นวางนี่
เรื่องที่สอง โอ้ โทรศัพท์ผมอยู่ไหนอะโทรศัพท์ผมอยู่ไหนโทรศัพท์ผมอยู่ไหนเฮ้ยแล้วกูวางเองอ้าวแล้วอยู่ไหนอะไม่รู้
โวยวาย เป็นอย่างนี้
เมาท์เผาเพื่อนเฮ้ เอ้าเมาใครอะ เมาใครดิเมาใครอะ
เอาแค่นี้เหรอ
เมาท์เผาเพื่อนวันนี้
เราจะมาเมานะครับพี่ฟิล์มธนภัทรนะครับ
ตัวแสบของ Five Element
ตอนนี้ต้องบอกว่า
อยู่ไหมเนี่ย
จริงๆอยู่ข้างๆห้องกันนะครับ
เบาๆหน่อยนะ
เรื่องไอ้คนนี้เนี่ยไอ้เลยแล้วกันมีเรื่องเมาเยอะมากมาก
เอาเรื่องแรกก่อนเลย
เอาเรื่องแรกก่อนเลยนะครับ
เสียงดัง
เสียงดังเนี่ยอันดับหนึ่งคุณคนขี้โวยวายครับขี้โวยวายคืออะไรนิดอะไรหน่อยโวยวายบ่นมั่งเถอะอะไรบ้างเถอะไม่รู้ไปติดจากใครมามีอะไรอีกมีอะไรอีก
เรื่องที่สอง ก็
เอาโทรศัพท์ เป็นคนที่แบบชอบลืมโทรศัพท์วางของแล้วก็ลืมไม่รู้ตัวเองเอาวางไว้ที่ไหนทุกที่ที่ไปถ่ายรายการถ้าไม่ใช่ถ่ายละครเนี่ยเขาก็มีเก้าอี้นั่งของเขาเขาก็จะเอาไว้กับที่เดิมตลอดแต่เวลาไปถ่ายรายการชอบวางนั่นวางนี่
ลืมตลอด โทรศัพท์ผมอยู่ไหนอะโทรศัพท์ผมอยู่ไหนโทรศัพท์ผมอยู่ไหนเฮ้ยแล้วใครเป็นคนวาง
แล้วโวยวาย แล้วก็เข้ามาที่เสียงดัง
กูวางเองอ้าวแล้วอยู่ไหนอะก็ไม่รู้ไงอ้าวแล้วอยู่ไหนอะไม่รู้
เป็นอย่างนี้
มีอยู่ในกระเป๋ามั้งรู้สึกกระเป๋ากางเกงหรืออะไรสักอย่างหาแล้วก็ตบตบตุบแล้วก็เจอแต่โวยวายก่อนจะเป็นคนแบบเนี้ยโวยวาย
จะเป็นคนโวยวายก่อนอันดับแรกโวยวายก่อนนอนอีกอยู่กองเนี่ยผมเนี่ยอยู่ตลอด
เอาโวยวายนำ
อยู่กองนอนไม่รู้ไปอดหลับอดนอนอย่างไหนไม่รู้ว่าทำงานหนักหรืออะไรนะครับนอนทั้งวี่ทั้งวันเอะอะนอนเอะอะนอนนอนจริงไม่เล่นหุ้นก็หลับบ้างเลย
แต่ว่าพี่ฟิล์มก็ยังมีความน่ารักครับอันนี้ถ้าเรื่องเมาเรื่องเผาเนี่ยเผาไปแล้วแต่พี่ฟิล์มมีความเป็นผู้นำของพวกเราเพราะพี่ฟิล์มก็อายุเยอะที่สุดแล้วเราก็มีความเคารพพี่ฟิล์มที่สุดนะเพราะว่าเป็นผู้อาวุโสที่สุด
นี่เคารพแล้วเหรอนี่เคารพแล้วเหรอ
ไม่เราเคารพแต่เราก็ยังแบบเขาเรียกว่าอะไรเราด้วยความสนิทของพวกเราเราก็เลยสามารถพูดแบบนี้ได้อะไรเงี้ยไม่รู้ว่าเขาโกรธหรือเปล่า
เคารพใน แต่พี่ฟิล์มน่ารักจริงๆเขา
มีความเป็นผู้นำมีความเป็นจริงจังใช่มีความเป็นแบบเวลาเขาทำอะไรเขาก็จะจริงจังเขาจะแบบจะทำให้สำเร็จทำให้สำเร็จ
โตมาก แล้วเขาจะคอยสอนอะไรผิดพลาดอะไรเขาเคยผิดพลาดมาก่อนเขาจะคอยสอนเราเฮ้ยอันนี้ไม่ได้นะอันนี้ผิดทางนะอะไรเงี้ยเขาจะคอยบอกคอยสอนเรา
ใช่คอยแบบ ใช่ ใช่แบบใช่ นี่คือพี่ฟิล์ม วะ
ยังแต่เห็นตัวอย่างแล้วตัวอย่างเขาไปเลี้ยงลูก
ยังแต่เห็นตัวอย่างแล้ว ไปเลี้ยงเด็กไปเลี้ยงเด็กใช่ไปเลี้ยงเด็กเขาบอกว่านี่คือความฝันของเขา
ไปเลี้ยง เด็กไปเลี้ยงเด็ก ความฝันเขาอยากมีลูกแล้ว
<laughs> อยากมีลูกแล้วก็อยากมีครอบครัว
อยากมีลูกแล้ว
ก็ไม่รู้ว่าอยากทำอะไรหรือเปล่า
ก็ไม่รู้อยู่ดีอยากมีลูก
เราขำอะไรดีกว่าพูดถึงเขา
ไม่รู้
เราขำคือพูดถึงพี่ฟิล์มแล้วมันมีแต่รอยยิ้มแบบความเอ็นดูในความเกลี้ยวกล่อมของเขานะเอ็นดูในความแบบเสียงดังหรือแบบจะพูดบางทีเขาจะดูจริงจังนะแต่ความจริงจังนั้นบางทีพวกผมก็แอบขำเลย
ไม่แล้วผมเป็นรุ่นน้องไงเพราะเขาเป็นพี่เวลาเราแกล้งอะไรเขาก็แบบจะโวยวายก็จริงแต่เขาไม่โกรธ
ใช่ แต่ก็ไม่โกรธ
เขาไม่โกรธ
ไม่โกรธเนาะอย่าโกรธนะ
อะไรอย่างงี้ไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธสนุกสนุก
อย่าโกรธนะ สนุกก็ฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจพี่ฟิล์มด้วยนะครับแล้วก็ฝากกำลังใจให้กับ
พวกเราทุกคนด้วย
พวกเราทุกคนด้วยแล้วก็ให้ทุกคนติดตามพวกเราทุกคนด้วยนะครับในรายการ
ภารกิจชีวิตนอกจอนะครับก็เป็นรายการที่โหตัวพวกเราเนี่ยสนุกมากนะครับตั้งใจกันมากๆด้วย
ใช่
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับทางช่องวัน31ไปดูกัน
เจอกันครับ
เมาท์เผาเพื่อน เฮ้
เอาเมาใครอ่ะ เมาใคร
เอาแค่นี้เหรอ